สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมเต้ยฉลองราชในช่องหลองราช Channel กันอีกแล้วนะครับผม ขอโทษที่ห่างหายกันไปหลายวันเลยนะครับ พอดีเต้ยติดธุระนิดหน่อยครับผม แล้วก็คลิปนี้ก็ตามสัญญานะครับ อย่างที่เต้ยเคยบอกไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผม ว่าจะมาทำคลิปแคสนักแสดงละครเกราะกายสิทธิ์ในเวอร์ชั่น สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หากละครเกราะกายสิทธิ์ได้รับการรีเมคใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม สำหรับละครเกราะกายสิทธิ์เนี่ยเป็นละครพื้นบ้านละครจักรจักรวงวงอีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับผมที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ และยังคงอยู่ในใจของแฟนละครพื้นบ้านละครจักรจักรวงวงมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบันกันเลยครับผม สำหรับโครงเรื่องของละครเกราะกายสิทธิ์นี้เนี่ยได้มีการดัดแปลงเขาโครงเรื่องมาจากละครเกราะเพชรเจ็ดสีนะครับผม ที่เคยออกอากาศทางช่องเจ็ดสี เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ เป็นเวอร์ชั่นของคุณติ๊กฉัตรมงคล และคุณติ๊กกัญญารัตน์คุณน้ำทิพย์เสียมทอง แล้วก็คุณเอกชัยศรีวิชัยและอีกหลายๆท่านนะครับผม และอย่างที่เต้ยได้บอกไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่า เอ่อเกี่ยวกับข่าวคราวละครเรื่องที่สามในบิ๊กโปรเจกต์ของละครพื้นบ้านละครจักรจักรวงวงของค่ายสามเศียรนะครับว่า เอ่อละครเรื่องที่สามในบิ๊กโปรเจกต์นี้เนี่ย จะเป็นเรื่องอะไรนะครับ เต้ยก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าอาจจะเป็นเรื่องโกมิน เกราะกายสิทธิ์หรือสิงหไกรภพ หรือไม่ก็จะเป็นละครเรื่องปลาบู่ทองนะครับสำหรับละครเรื่องปลาบู่ทองเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับเพราะว่า เอ่อที่จะในบิ๊กโปรเจกต์สองเรื่องแรกเนี่ย ก็มีคำว่าทองไปแล้วนะครับก็คือพิกุลทองและไกรทองนะครับผมส่วนเรื่องที่สามเนี่ยก็อาจจะเป็นปลาบู่ทองนะครับแต่ก็เรามาแคส เกราะกายสิทธิ์กันก่อนนะครับผม แล้ว ในคลิปก่อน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 นี้เนี่ยเต้ยก็ได้แคสนักแสดงในเรื่องโกมินไปแล้วนะครับว่าหากทางค่ายสามเศียรจะรีเมคละครที่เป็นละครหนึ่งในสี่เรื่องนี้เนี่ยใครเหมาะจะมารับบทอะไรในเรื่องนั้นๆบ้างนะครับ และในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่เต้ยเคยบอกไว้นะครับว่าจะมาแคสนักแสดงและตัวละครนำในละครเกราะกายสิทธิ์เวอร์ชั่น สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ว่าใครเหมาะจะได้เล่นบทอะไรบ้างนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับผม มาเริ่มกันที่บทนำเลยนะครับผมของทั้งเจ็ดเกราะเจ็ดสีเจ็ดวันนะครับ เริ่มที่บทสรุตเทพหรือสุริยะก็คือเกราะกายสิทธิ์วันอาทิตย์นะครับผม เดิมทีเนี่ยก็คือคุณอ้นรัติพงษ์ผู้มาลีที่มารับบทนี้นะครับ และถ้าจะรีเมคใหม่เนี่ยเต้ยคิดว่าม่อน สุรศักดิ์หรือบีดสุกิจสงแก้วที่เหมาะจะรับบทเป็นเกราะกายสิทธิ์วันอาทิตย์ แล้วก็จันทราภาก็คือเกราะกายสิทธิ์วันจันทร์นะครับ เดิมทีเนี่ยก็คือคุณกวางพิมรวีทังสุบุตรนะครับ ถ้าจะรีเมคใหม่เนี่ยก็คิดว่ามีมีอยู่ สามสี่ คนนะครับที่เหมาะจะรับบทนี้นั่นก็คือ พิมพ์อัญญรส น้ำว้าถาปณี ปิงจิดาภาและการ์ตูนทรันพักนั่นเองครับ ส่วนตัวเนี่ย พิมพ์อัญญรสกับ น้ำว้าถาปณีเนี่ย จะเหมาะมากๆเลยครับผมกับบทจันทราภานะครับเกราะกายสิทธิ์วันจันทร์นั่นเองครับผม ส่วน อังคาสก็คือเกราะกายสิทธิ์วันอังคารนะครับ เดิมทีเนี่ยก็คือคุณบอยสพล ชนวีนะครับผม หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือบอยปิยรัตน์อรรถกรสิรินั่นเองครับ บทอังคาสเนี่ย มีอยู่สองคนเหมือนกันนะครับที่เต้ยคิดว่าเหมาะกับบทนี้นะครับผมนั่นก็คือ ต้นกฤชสรและบีดสุกฤตสงแก้วนั่นเองครับ ไปต่อกันที่พุทธรัตน์ก็คือเกราะกายสิทธิ์วันพุธนะครับผม เดิมทีเนี่ยก็คือคุณอังพัชราวดีอยู่พิรมนะครับที่มารับบทนี้ และถ้าจะรีเมคใหม่เนี่ย ก็มีอยู่สามคนนะครับที่เหมาะก็คือปิงจิดาภาขวัญปิ่นทิพย์ และแก้ม กันอมลนั่นเองครับ ไปต่อกันเลยนะครับกับบทภูมินทร์เกราะกายสิทธิ์วันพฤหัสบดีนะครับผมเดิมทีเนี่ยก็คือคุณโหน่งธราพงษ์สำราญพิษนะครับ เอ่อในบทนี้เนี่ยถ้าจะรีเมคได้คิดว่าบุ๊ค พบศิลป์โตสกุลเหมาะกับบทนี้มากๆเลยครับผม แล้วก็บทประกายพฤกษ์นะครับก็คือเกราะกายสิทธิ์วันศุกร์ เดิมทีเนี่ยก็คือคุณสองชนิดาภัทรเวชสกุลนะฮะ แล้วก็ ทันทีที่เต้ยนึกถึงว่าเอ่อให้แคส นักแสดงเวอร์ชั่น สองพันห้า หกห้า ของละครเกราะกายสิทธิ์เนี่ยบทประกายพฤกษ์มาเป็นบทแรกเลยนะครับที่เต้ยนึกถึงและคนที่เหมาะกับบทประกายพฤกษ์ที่เต้ยนึกถึงนั่นก็คือแพรวา ภัทรกรสนธิภักดิ์นะฮะและปูเป้ เกศรินทร์น้อยพึ่งนั่นเองครับ แต่ปูเป้เนี่ย ก็เป็นนางเอกละครหลังข่าวช่องเจ็ดไปแล้วอะเนาะ ก็คงจะไม่มารับบทเป็นแบบบทเอ่อนางเอกรองๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ปูเป้เหมาะมากๆเลยนะครับกับบทนี้ครับผม แล้วก็ไปต่อกันที่สันนิวาน ก็คือเกราะกายสิทธิ์วันเสาร์นะครับผม เดิมทีเนี่ยคือคุณเบิร์ตดาวฤกษ์คงพันธ์นะครับและคนที่เหมาะจะมารับบทนี้หากมีการรีเมคใหม่นั่นก็คือหนุ่มไรอันปัญญานั่นเองครับที่เคยรับบทเป็นหนึ่งในกินนรทั้งห้าแห่งเทือกเขาคีรีเทพในละครพระสุธนมโนรานะครับ แล้วก็ไปต่อกันที่บทพระเอกนางเอกที่ได้คู่กับ เกราะกายสิทธิ์ทั้งเจ็ดเกราะนะครับผมเริ่มที่คู่ของวันอาทิตย์นะครับนั่นก็คืออินทรานีหรืออัญญานี เดิมทีเนี่ยก็คือคุณฝนพัชรมัยสุขประเสริฐนะครับ แล้วก็ถ้ารีเมคใหม่เนี่ยเตยคิดว่าพิ้งค์ กมลวรรณสัตรพยูนหรือน้ำว้าถาปณีนะครับที่เหมาะจะมารับบทนี้นั่นเองครับ แล้วก็ไปตอนที่คู่ของวันจันทร์กันบ้างนะครับก็คือไอศูนย์นั่นเองครับ เดิมทีเนี่ยก็คือคุณณัฐอติรุธสิงหอัมพลนะครับผมและหากจะมีการรีเมคใหม่เนี่ย ก็มีอยู่คนเดียวเลยครับที่เต้ยนึกถึงคือปลั๊กสวีเดนนั่นเองครับผม แล้วก็บทคู่ของวันอังคารนะครับก็คือบัวแย้ม เดิมทีเนี่ยก็คือคุณแยมธมลพันธ์พานุชิตพุทธิวงศ์นะฮะ หรือคุณแยมธมลพันธ์ เบญจมาธิกุลนั่นเองครับผม และถ้าหาก มีการรีเมคใหม่เนี่ยก็คิดว่าฟ้าเนตรนภาที่เหมาะจะมารับบทบัวแย้มคู่กับอังคาสก็คือวันอังคารนั่นเองครับผม แล้วก็ไปต่อกันที่บทคู่ของวันพุธนะครับผมนั่นก็คืออาทานเดิมที่เนี่ยก็คือคุณโอรติศิลปาจารย์นะครับผมที่รับบทนี้นะฮะ ก็ถ้าหากจะมีการรีเมคใหม่เนี่ยก็คิดว่าเจเจธนศักดิ์จิตตพงศ์นะครับที่เคยรับบทเป็น เอ่อเขยจีนในละครสังข์ทองนะครับผมแล้วก็เป็นหนึ่งในห้ากินนรแห่งเทือกเขาคีรีเทพในละครพระสุธนมโนราที่เหมาะจะมารับบทคู่ของวันพุธนะครับอย่างอาทานนั่นเองครับผม แล้วก็ไปตอนที่บทคู่ของวันพฤหัสบดีนะฮะนั่นก็คืออัมพิกา เดิมที่เนี่ยก็คือคุณแก้มบุ๋มปรียาดาสิทธาชัยนะครับผม แล้วก็ถ้าจะมีการรีเมคเนี่ย ก็มีอยู่สามชื่อด้วยกันนะครับที่ character หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย เหมาะกับพวกเขาสามคนมากๆเลยนะครับผมนั่นก็คือ พิมพ์อัญญรสแล้วก็แก้มกันอมล แล้วก็มีนวรันพรพัดช่วยนั่นเองครับแล้วก็ไปตอนที่บทคู่ของวันศุกร์นะครับผมนั่นก็คือเพตรา เดิมทีเนี่ยก็คือคุณต้นวรนันท์พร้อมมูลนะฮะ และหากจะมีการรีเมคใหม่เนี่ยก็คิดว่าแมนสุภสิน แสงรัตนทองคำนะครับผมที่เหมาะกับบทนี้มากๆเลยครับ แล้วก็ต่อกันที่บทคู่ของวันเสาร์นะครับผมนั่นก็คือมนตรา เดิมทีเนี่ยก็คือคุณการ์ตูนอุทุมพรนาคพันธ์นะฮะ และคิดว่าถ้ามีการรีเมคใหม่เนี่ย ก็ ก็น่าจะเป็นซาร่าซาร่าสายสกุลเศษนะครับที่เหมาะกับบทนี้มากๆเลยครับผมอันนี้ก็ character อะไรต่างๆหน้าตาอะไรต่างๆก็คล้ายคลึงกับ กับ ตัวละครตัวนี้ด้วยครับผม แล้วก็ไปต่อที่บทเทพวิสุวัฒน์นะครับผมเดิมทีเนี่ยก็คือคุณวิทย์ภูธาริศพรหมบันดาลนะครับ และหากจะมีการรีเมคใหม่เนี่ยก็คิดว่าคุณบุ้งณภพประสบลาภที่เหมาะกับบทนี้มากๆเลยครับผม แล้วก็ไปตอนที่บทบดิศรนะครับบดิศรเนี่ยก็คือเกราะเหล็กแล้วก็เป็นตัวร้ายตอนโตนะครับผม คนที่รับบทนี้เนี่ยก็คือคุณเก้สุทธิชัยชัยเดชนะครับ และหากจะมีการรีเมคใหม่เนี่ย ก็คิดว่าคุณรัฐรัฐศิลป์นะครับผมที่เหมาะกับบทนี้นะครับ ไปต่อกันเลยนะครับกับบทเทพราหูนะครับผมก็คือเกราะวันพุธกลางคืนนะฮะ หรือหรือนั่นก็คือเทพวิสุวัตแปลงร่างมานั่นเองครับผมเดิมทีเนี่ย คนที่รับบทนี้ก็คือคุณเจมส์เลอสันคงเจริญนะฮะซึ่งมารับเชิญเป็นเทพวิสุวัตตอนแปลงร่าง ตอนปลอมตัวลงมาในสามตอนสุดท้ายนะครับเป็นเทพราหูเกราะวันพุธกลางคืนนั่นเองครับ และคนที่จะมารับบทนี้หากมีการรีเมคเนี่ย ก็คิดว่า คนที่เหมาะก็คือข้าวตู พลพจน์ภูนินนะครับผม คือไม่ใช่อะไรหรอกนะครับแต่ข้าวตูเนี่ย ก็เราเห็นหน้ามาแบบติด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 กันในละครหลายๆเรื่องแล้วนะครับก็คิดว่าข้าวตูน่าจะโอเคกับบทนี้นะครับผมแล้วก็ไปต่อกันที่บทเสด็จแม่ของทั้งเจ็ดเกราะนะครับผมคนที่เหมาะจะมารับบทนี้เนี่ย ก็คือคุณน้ำทิพย์เสียมทองหรือไม่ก็เป็นคุณฟ้าใสภูสนิสาโชติกิติพงศ์นะครับผม แล้วก็เสด็จพ่อของทั้งเจ็ดเกราะเนี่ย ก็คือคุณปอนโอภาภูมิชิตตาพันธ์นะฮะที่เหมาะจะมารับบทนี้นะครับผมส่วนบทเสด็จแม่ของบดีศรหรือเสด็จแม่ของเกราะเหล็กเนี่ยคนที่เหมาะจะมารับบทนี้ก็คือคุณเดียปริสาธนาวิวัฒน์นั่นเองครับ แล้วก็ในส่วนของความคิดและความรู้สึกของทุกๆคนเนี่ยทุกๆคนคิดและรู้สึกว่าใครเหมาะจะรับบทอะไรกันบ้างทั้งตอนเด็กและตอนโตเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกพูดคุยกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมแต่อยากจะรู้ความรู้สึกและความคิดของทุกๆคนเนี่ยนะครับว่าในความคิดของทุกคนแล้วเนี่ยใครเหมาะที่จะมารับบทอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมเต้ยหลองราชนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับวันนี้เต้ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ